วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาที่สนามมข.นะครับ เพื่อมาชมเกม FA Youth Cup ระหว่างทีมขอนแก่น FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ นัดนี้ทีมเมืองทองของเรามาเยือนทีมขอนแก่นแบบไม่ full team นะครับ มีผู้เล่นเพียงแค่ 14 คนเท่านั้นนะฮะ เนื่องจากว่าผู้เล่นตัวหลักๆของอัสสัมชัญธนบุรี แล้วก็ตัวกรุงเทพคริสเตียนนะครับก็ติดภารกิจกับฟุตบอลของทาง โรงเรียนของน้องๆแต่ละคนนะครับ นัดนี้วิทวินเป็นกัปตันทีมนะครับ กองเชียร์ของทีมขอนแก่น FC นัดนี้ช่วงครึ่งแรกก็ประมาณ 500-600 คนนะครับ ขอนแก่นมีโอกาสได้ลูกฟรีคิกก่อนนะฮะ แล้วก็เป็นทีมเมืองทองของเราสวนกับเจ้าน็อตเปิดมาให้วรนาถทองเครือ วรนาถเบิ้ลทำชิ่งก่อนจะมารับบอลคืนนะครับ แล้ววรนาถก็มีโอกาสที่จะเข้าไปยิงประตูหลบผู้เล่นขอนแก่นก่อนจะยิงเบาไปฮะแม่ ก็เลี้ยงมาไกลจะครึ่งสนามฮะจังหวะจบก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมของทีมเมืองทองฮะที่ยังไม่คมพอครับ และหลังจากนั้นทีมเมืองทองของเราก็มีโอกาสได้ยิงจากน้องวสันต์สมานสินนะครับ แต่เบิร์ดข้ามคานไป จังหวะนี้วรนาถทองเครือก็มีโอกาสได้ยิงอีกครั้งหนึ่ง แต่ หลักไม่ดีครับ ก็ยิงออกหลังไป ยังมีโอกาสได้บุกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงครึ่งแรกสำหรับทีมเมืองทองของเรา แล้วก็เป็นเมสซี่ครับ ที่ได้จับบอลก่อนจะกดที่ขวา เบาเกินไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ลูกฟรีคิกลูกนี้วรนาถไหลผ่านให้กับเมสซี่กดที่ขวาอีกครั้งหนึ่งก็ ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆนะฮะสำหรับทีมเมืองทองชุด Young Player ของเราฮะที่ยังจบไม่คมพอนะฮะจังหวะนี้วรนาถก็ไหลมาให้เมสซี่พลิกตัวยิงด้วยซ้ายก็ข้ามคานอีกเช่นเคยครับ คือในช่วงครึ่งแรกครับทีมเมืองทองของเรามีโอกาสได้บุกกว่าทีมขอนแก่น FC มากพอสมควรนะครับ เรียกว่าพับสนามบุกเลยทีเดียวเมสซี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะกดด้วยขวาถากเสาออกไปอีกเช่นเคยครับ ก็ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องมาปรับมาจูนกัน ต่อไปนะครับขอนแก่นมีโอกาสได้ยิงฟรีคิกระยะ 50 หลาแม่ เกือบครึ่งสนามนะฮะสำหรับกัปตันทีม น้องสกลวัฒน์นะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสได้สวนกลับครับจากจังหวะนี้ฮะ แต่วิทวินก็ มาตัด ลูกนี้ออกหลังไปเสียเตะมุมครับ ลูกเปิดแต่มุมของเมืองทองเข้ามาก็แม่ชนคานแต่รู้สึกกรรมการจะเป่าว่าเป็นการฟาวไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ขอนแก่นใช้จังหวะสวนกลับนะครับวางบอลยาวๆไกลๆมาฮะลูกนี้ได้ลุ้นเลยทีเดียวแต่ก็เป็นน้องนิวนะฮะทิตินันพ่วงจันทร์ที่ ตัด ออกหลังไปครับ เรียกว่าครึ่งแรก2เซนเตอร์ของทีมเมืองทองยืนกันได้ดีเลยทีเดียวครับ จบครึ่งแรกนะฮะเสมอกันไป0-0นะครับ พักครึ่งโค้ชวิลสันก็พยายามแก้เกมและกระตุ้นนักเตะของเราให้กลับมาให้ได้ในครึ่งหลังนะครับน้องนิวมีการบาดเจ็บทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเลยทีเดียว วิลสันบอกนะครับว่าช่วง30นาทีแรกของทีมเมืองทองในครึ่งแรกเล่นกันได้ดีทีเดียวครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะช่วง15นาทีที่ผ่านมาพอ รู้ตัวเองว่าทักษะความสามารถเหนือกว่าผู้เล่นขอนแก่นก็พยายามที่จะครองบอลไว้กับตัวเองเยอะๆนะฮะ ก็น้องๆหลายคนก็ รู้ตัวเองดีนะฮะว่าครึ่งแรกเนี่ยก็ยังไม่ดีพอนะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับกองเชียร์ของทีมขอนแก่น FC ก็เริ่มหนาตาขึ้นนะฮะ เรียกว่า เพิ่มมากขึ้น เป็นพันคนเลยนะครับน่าจะ 1,500 กว่าคนขึ้นไปนะฮะเรียกว่ากองเชียร์ขอนแก่นนะให้ความสนใจกับฟุตบอลนัดนี้พอสมควรเลยละครับและนี่ผู้เล่นชุดใหญ่ของทีมขอนแก่น FC ก็มาให้กำลังใจน้องๆด้วยครับ และเป็นครึ่งหลังครับจากจังหวะฟาวล์ลูกนี้นะฮะกรรมการมองว่าเมสซี่นะเอามือไปเหนี่ยวผู้เล่นขอนแก่น FC ก็เสียฟรีคิกครับ แล้วก็เป็นกัปตันทีมนะครับน้องสกลวัฒน์ฮะที่ปั่นฟรีคิกสุดสวยเข้าไปแม่ เรียกว่ายิงได้สวยเลยทีเดียวครับลูกนี้ กดด้วยขวาฮุกลงเบียดเสาเข้าไปครับ ของอาร์ตของเราก็พุ่งไปถูกทางนะครับแต่ว่า บอลมันเบียดคานเบียดเสาเข้าไปแม่ลูกนี้ก็ต้องชมคนยิงนะครับขอนแก่น FC ขึ้นนำ1-0กองเชียร์ก็ได้ดีใจกันแล้วครับ หลังจากนั้นทีมเมืองทองเราก็พยายามจะสวนกลับและเกือบได้ประตูคืนทันควันนะครับจากจังหวะนี้น้องวสันต์นะฮะเปิดด้วยขวาเข้าไปแล้วเป็นผู้เล่นขอนแก่น FC มง ไม่เกือบเข้าประตูตัวเองครับ โอ้ แล้วก็จากจังหวะนี้นะครับผู้รักษาประตูเปิดบอลโยนยาวขึ้นมานะฮะ กองหน้าของขอนแก่นจับบอลที่สวยมากครับลูกนี้ก่อนจะแทงทะลุให้เพื่อน มีโอกาสได้ลุ้นประตูครับมาแต่น้องอาร์ตเนี่ยออกมาตัดเกมได้สวยทีเดียวเช่นกันครับ ขอนแก่นต้องบอกว่าเป็นทีมที่ฉวยโอกาสในการเล่นลูกสวนกลับได้ดีทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะมาดูจังหวะนี้ครับผู้เล่นหมายเลข9นะฮะใช้ความสามารถเฉพาะตัวแหวกเข้าไปก่อนจะยิงมุมแคบเข้าไปโอ้โห ทีมขอนแก่นขึ้นนำ2-0ครับ เป็นน้องศักดิ์สิทธิ์ยืนชีวิตนะครับ แหมต้องบอกว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองเนี่ยเบียดผู้เล่นเมืองทองของเราก็จะโยกหลบ เซนเตอร์อีกคนหนึ่งยิงมุมแคบเข้าไปลูกนี้ต้องยกให้ครับ ต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ ผู้เล่น แผงหลังของทีมเมืองทองของเราไม่ว่าจะเป็นน้องนิวน้องวิทวินเนี่ยพยายามจะหยุดแล้วนะครับแต่หยุดไม่ได้ฮะ เมืองทองก็มีโอกาสจะได้ยิงเหมือนกันครับจังหวะนี้จากตาโอเร่แต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนครับ ลูกนี้ก็ พยายามจะทวงคืนนะครับ โกรานาเสียบอลในแดน ของขอนแก่นขอนแก่นโยนยาวอีกครั้งนะฮะ แม่อาจจะเป็นเจ้าอาร์ตนะฮะดักจังหวะถูกแล้วมันตัด ออกไปได้ครับ ก็จังหวะสวนกลับของทีมขอนแก่น FC เนี่ยน่ากลัวทีเดียวครับ ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะครับก่อนหมดเวลาทีมเมืองทองเราก็จะมาได้ลูกฟรีคิก ลูกนี้นะครับ แล้วก็เป็นน้องสุพนนท์นะครับที่เปิดลูกฟรีคิกเข้าไปวิทวินเอาเข่าทิ่มเข้าไปฮะให้ทีมเมืองทองเราตามมา2-1ครับ แม่แต่ก็ เรียกว่ากว่าจะได้คืนก็สายเกินไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าพอยิงเสร็จนะฮะเอาบอลไปตั้งฮะผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาทันทีจบเกมครับเมืองทองพ่ายแพ้ทีมขอนแก่น FC ไป2-1ครับ ก็ต้องไปปรับไปแก้กันในนัดต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ One more match, one more game, we lose 2-1, but
วิสันก็บอกนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เขารู้สึกว่าเสียใจฮะที่ทีมเมืองทองของเรามาเยือนทีมขอนแก่น FC แล้วก็พ่ายแพ้กลับไปแต่ว่าทีมเมืองทองเราก็มีปัญหาพอสมควรในการมาเยือนทีมขอนแก่นในนัดนี้นะครับเนื่องจากผู้เล่นตัวหลักๆหลายต่อหลายคนไม่สามารถมาร่วมทีมเล่นในนัดนี้ได้นะฮะก็เลยทำให้ทีมเมืองทองของเราพ่ายแพ้ไปหลังจากนี้กลับไปก็คงต้องซ้อมให้หนัก เข้มทุกๆเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิตเนสเรื่องการกินหรือเรื่องการเข้าใจเกมแล้ววิสันก็ได้บอกด้วยนะครับว่านักเตะทีมเมืองทองของเรายังมีอายุ 16 ย่าง 17 ปีอยู่หลายต่อหลายคนนะครับทำให้ ยังต้องใช้เวลาในการปรับในอนาคตอีกต่อไปเกมในแมตช์หน้าครับเขาพยายามที่จะคว้าคะแนนกลับมาให้ได้นะฮะจากการมาเยือนทีมศรีสะเกษ FC นะครับก็จะพยายามเต็มที่นะครับเพื่อผลคะแนนในนัดหน้าครับ